ยาว
ไอ้ยาว
โดนไปหนึ่งครับ โอ้โห เข้ามาก็ได้เล่นแล้ว
ท้ายบีท้ายบี
โอเคครับผม สวัสดีครับผมจัดคายนะครับ มา วันนี้มันเล่นห้องปลอมสไนโนน้อย เนี่ยสิบสองไม้กลบักมีด แค่นั้นนะครับ โนนิดเดียว ไม่เยอะเท่าไหร่ เรามากับปืนสไน แปดจุดห้า นะ โอ้ย กระตุก กระตุก กระตุกแล้ววะ วาง บี หนึ่งตัวนะครับ โอเค ไม่เจอ ไม่มีได้ไงวะ โอเค นี่ตัวหนึ่งอยู่ไหน ไม่ได้อยู่ บี หรอวะ เอ้า ตัวฟรีอ่ะ ที่ผมใส่หูฟังกลับข้าง
โอ้โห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 ซ้ายเสร็จแล้ว
อ๋อ ก็ไม่กลับข้างนี่หว่าครับ
รอโหดแล้วรอ
เอาจริงเมื่อกี้ผมยิงยิงไม่โดนได้ไงไม่รู้ แต่ damage
รอ
ไป เราอย่าลืมเปลี่ยนเป็นโหมดสไนทะลุนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นกลมันโนเนาะในห้องนี้ ไป สไนดันเต้ ค่อนข้างที่จะโกงนะ มีทั้งสองโหมดนะ โอเค ชานมเรายิงให้ครับ เริ่มเหมือนยาวจะมา ยาว ตายครับ โกปะ
หายตัวเลย
ฟรีเหรอ เฮ้ย ขี้ขีไม่โดนดิวะ งงเลย โห แล้วห้องนี้แบบ อย่างดุเดือด มัน มันไม่โนอ่ะ มันโนน้อยครับ มา โกมันจะเปลี่ยนแล้วจะกลายเป็นแบบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบโกนครับ มันชอบบั๊กเนาะ ปกติมันต้องเป็นแบบโกนมานะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วจะกลายเป็นทะลุเนาะ บางทีมันก็แบบเรากดเปลี่ยนปุ๊บแล้วแม่งกลายเป็นกลเฉยเลย
ท้ายบี
ไทยบี ไทยบี
ตายไปหนึ่ง
ตายเป็นหนึ่งครับ แคบแคบ
ฮะ มันอยู่ไหนบ้างเนี่ย
ต่อตาในตัวหนึ่งต่อตาในตัวหนึ่ง
ไปยังวะ โอ้โห นี่ไง กว้างกว้างกว้าง
ตายหนึ่ง ตาย
โอ้โห ยิง อ๋อ เขายิงสับเนาะเขาไม่ได้ยิงแบบผม
อยู่บีที่อยู่บีเดี๋ยวผมวางเองนะ
วางเลยวางเลย
เสียง
สวยครับ ไทโก
ไม่ก็แค่เสีย
นั่นไงบอกว่า
ตายเฮีย
บอกว่าแค่บอกว่าไทโกเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้เหมือนยิงแล้วสะบัดมาหรือเปล่าวะ ใช่ปะ
กูแล้วกูแล้วกูแล้ว ยังยังยัง กูแล้วกูแล้วกูของจริงแล้ว
มาครับ ยังไม่กู้ยังไม่กู้วิ่งอยู่วิ่งอยู่ กู้แล้ว
กูของจริงแล้วเพื่อน
สวยครับผมโอ้โหแล้วเพื่อนเราเชิงหนาจัด
โอ้ยยังโหดอ่ะ
<laughs> โคตรเอา <coughs> โอเคขอเช็คก่อน เป็นอันนี้เนาะ ลุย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  ไม่อยากกินบาร์น้ำตาลนะครับเล่นบ่อยเหลือเกิน stream ช่วงนี้มาก็เล่นแต่บาร์น้ำตาลนะครับ ผมไม่รู้ว่ายิงถึงหรือเปล่านะ ผมแค่ลองยิงมุมอันนี้ดู กล้องใหญ่ไหม ไปครับไปครับลุยกันต่อทำไมผมไม่เอามีดของมันมาก็ไม่รู้นะ <laughs> มีดของดันเต้ แล้วเหมือนเพื่อนเราบุกนะครับ ไปไปเราไปเรา ยิงโดนไปกล่อง กล่องขวาห้าสิบ เฮ้ยแปดสิบ กระสุนหมด บีเข้าไปแล้วนะครับ
อ้าววางบีแล้ว
ว่าอิงฟรีนะครับแต่เราจะกู้เลยครับ โอ้โหแล้วเหมือน ฟรีแบบฟรีปุ๊บเสียเปรียบแล้วฝั่งเรานำเลยนะ โอ้โหแล้วรอบนี้เรามากับชุดผีนะแบบ ชอบว่ะมันน่ารักจริงๆนะ แล้วผมเปิดของหมดเลย ไปครับ เหมือนช่วงนี้จะมีห้องแบบนี้บ่อยนะครับ โอ้โหยิงไม่ตายครับ ยิงไปสองนัด กว้างมา
บี อ่าโอเคเพื่อนเพื่อนเกิดเพื่อน
อุ้ยตายหมดเลยเหรอ
โอ้โห ระเบียงอย่างตึง
เวียง
ใจเย็นๆเด้อ
เวียงหนึ่งเกิด
โอ้โหแล้วยิงไม่โดน หัวจะปวดแล้วครับ
เข้าไปดีตาย เข้าเข้าได้หรือเปล่าไอ้เหี้ยไม่รู้เข้าได้เปล่า
บีบีมีตัวหนึ่งอะ
ไปเลยแล้วพี่ เล็งให้อยู่
โหไหวปะวะ มาแล้วครับ เจอมุมแบบนี้โดนเช็คชัวร์
หลัง
แล้วเต้น โอ้โหสวยครับยิงเป็นหนึ่งครับ
ไม่ดูหลังละตัวเล็งหน้าละ
มีหลังหลังมาหลังมาตัวหลังมาตัว
อ้าวไอ้เหี้ยโดนทะลุไอ้สัตว์
มาแล้วเข้าที่วางแล้วยิงปับอีอีสวย โอ้โหแล้วตัวนี้ฟรีครับ น่าจะยังฟรีอยู่ผมว่า ฟรีปะ
就问你在下面我把ตัวมีตัว
แล้วเพื่อนเราเปิดไมค์ค้างกันทั้งเกมนะ ผมพยายามยิงไปทางข้างเนินเนี่ยแต่มันยิงไม่โดนเลยวะ หรือมันไม่ได้ยิงตรงนี้วะ
ตรงข้างในเกินนะสามตัวเลย
ฮะ โดนยิงจากไหนอะ
จุ่มยิงโกอยู่อ่ะ
โอ้ยโดนทะลุแล้วเนี่ย
เออ เป็นสามตัวเลย
วันนี้เสียงวันนี้เสียงยาว แล้วเปิดตกหน้ารถ เฮ้ยเอ็มมันไม่เล่นสไนกลอ๋อมันโนเนอะ แถวนี้ปะวะ เนินอะ อ๋อนี่ไง ตรงที่ชานมยิงครับชารถชานมประดัน ท้ายรถท้ายรถ
แข็งใจไหมเดี๋ยวไปบอก
โอเคสวยครับผม เสียงเพื่อนทำแล้ว มันพิมพ์กดอะไรอยู่หรือเปล่าวะ ไปครับ
เลือดเกินออกไปถอดมาได้แต่
มันไม่ มันไม่โนเลือดร้อยสิบสองหรอวะ
บอกบีบอกบี
แทบเกิด
โอ้ยเย็ด
อ่ะโดนเฉย
ดันดีดีกว่าเพื่อน ดูกลางหน่อยแล้ว มันยามาไอ้เหี้ย กูตาย ไอ้เหี้ยนั่นประโยงเลือดร้อยยี่สิบหรือร้อยเท่าไหร่วะนะ
โอ้ย ประโยงนี่เลือดเกิดมาเลยเนี่ย เมื่อกี้ทำไมเขาวิ่งมาเร็วจังวะ เขา ของวิ่งหรอหรืออะไรเมื่อกี้โดดมาแบบเหมือน เอ จี บี เลย โอ้ยิงไม่ตายครับ สวย เข้ามาก็โหดเลยบีเข้า
บีเข้าบีเข้า
อยู่แคบเหรอ เสียงแป้นคีย์บอร์ดเพื่อนดังมาก ไปครับไปครับ ขอดักก่อนละกัน เผื่อเซฟไว้ ตอนนี้เป็นทีมกันนะครับเราอย่าบุกฟรี แน่นยาวอ่ะ โอ้โหแล้วผมโดนเฉย <laughs> เดินยาวท้ายรถท้ายรถท้ายรถ ดูเพื่อนสุ่มบาร์ครับ
เฮลิโออร่อยเกิน
กระสุนหมดแล้วเหรอ แล้วปืนไม่ตกเปล่าวะใช่ปะ
อยู่ไหนไม่รู้
เออปืนไม่ตก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเออ สวยครับ <coughs> มันจะเกมยาวไปหรือเปล่า ลุยกันต่ออย่าลืมเปลี่ยนโหมดทุกครั้งนะครับกด ซี เปลี่ยนโหมดนะครับ
ตัวข้างในมีว่า
เกิดเขาไม่มีเหรอวะ มีตัวเข้ามาฟรีที่แบบ ยังไม่เกิดนะครับ
เชื่อมดีเชื่อม
ยิงเชื่อมหน่อยเพื่อน
อ่า แล้วก็
สวยครับ มันมี ฟรีตายแล้วเหรอ ไปครับ น่าจะไม่หมดนะผมว่า เอาหมดเฉยบีบี ทลายบีทลายบี เนินเรา โอ้โห โนโนมีดด้วยน่ะ อ๋อแต่ประโยคมันเลือดเกินเนี่ย
โอ้โหระยะแบบได้ยินเสียงบาร์ไหนไม่รู้อะ เอาเพื่อนเรายิงอยู่
โอ้โหยิงไม่โดน สายบี สวยครับ
เหี้ย
คือเพื่อนเขาปรบมือ ทุกวินเลยปะวะใช่ปะ หรือเขาพิมพ์อะไรวะ ดีนะเขายังไม่มีคนสุ่มบาร์นะ โดนไปหนึ่งครับเข้าหัวซะด้วย
ขอเล่นสไนหน่อย
เดินยาวเดินยาว ไทโก ว่ายิงฟรีเหรอวะ โอ้โหกูยิงไม่โดน อ๋อเพื่อน โอ้ยเอ็ม อะไรวะเนี่ย ไปครับลีนต่อ วินสุดท้ายแล้ว ขึ้นเอ็ดทองมาแล้วครับตายแค่หกนะแต่เพื่อนเราตึงกว่าปะรู้สึก ที่วางบีมี โอ้ยถามวิ่งอย่างสวยวิ่งมาเจอน่าจะอีกตัวปะ ท้ายโก
ใต้ระเบียงใต้ระเบียง
โอ้โหหันซ้ายไม่ทันครับ ที่วาง A กับ
อยู่บีตัว
ที่วาง A ที่วาง A น่าจะจบหรือเปล่าตัวนี้อยู่ B นะครับ เอาอยู่กับเพื่อนแล้วครับ
โดนระเบิด
เอา แล้วตายเฉย ได้เล่นอีกวินหรือเปล่าครับ
วิ่งไปยาวแล้ว
เฮ้ยเหมือนฝั่งเขาจะเป็นทะลุนะครับ วางเลย เชื่อมเชื่อม โอ้เพื่อนจะอยู่มุมนี้สิ มีโอกาสที่เพื่อนเราจะได้ยิงนะครับ โอ้
หลังเพื่อน
มาแล้ว
เข้าทะเลแล้ว
นะครับความหวัง เอ้ยเอ้ยโอ้โหยิงไม่ตายครับดวงไม่ดีครับ อี อี มันออกสองนัดเนาะโดนไปแค่นัดเดียวครับผม
เออโดนไป ขึ้นตัวไปเลย
แล้วเพื่อนหาวผมก็หาวพอดีนอกจอผมหาวเหมือนเหมือนกันเลย อย่างโหดเลยเพื่อนเรา เดินยาว กว้างมา
ห้องบีห้องบี ท้ายบีด้วย
ที่ผมมีตัว นี่ไง เฮ้ยไม่โดนได้เหรอ
เออเก้า
โฮปอยู่ยาวยาวยาว
แคบเกิดไป
โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โอ้โอ้โหเจอเพื่อนเราเข้าไป <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ได้ชอบอย่าลืมกด Like กับ Subscribe ผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ